นะครับ เลือกตั้งมาแล้วนี่เดือนเจ็ดแล้วจะเข้าเดือนแปดแล้ว เจ็ดแปด เดือนแล้วท่านทำอะไรให้กับกรุงเทพมหานครบ้าง รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ขึ้นราคา นะที่เอกชนที่ท่านต่อสัญญาสัมปทานให้เรื่องคาอยู่ ดี เอส ไอ ร้องอยู่ปปชเนี่ยผมเป็นคนร้องเนี่ย ท่านทำอะไรให้กับสังคมบ้างครับหรือว่ามีถังขยะไอ้ฝังเพชรมาวางตามริมถนนวันนี้ก็หายหมดแล้ว แล้วท่านไปดูเลยจำได้ไหมผมพูดมาหลายเดือนก่อนท่านผู้ชมจำได้ไหมไอ้ถังขยะ ฝังเพชรอ่ะไอ้สีน้ำตาลมีตะรูรูพลาสติกวางอยู่ตามป้ายรถเมล์ริมถนนเกลื่อนไปหมด ลองขับรถวันนี้ดูสิครับ <coughs> ขอไปครับไม่เห็นแล้ว หายหมดนะฮะท่านผู้ชมครับเขามีการศึกษาดูนะครับว่า ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหม่อมสุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยนะครับในฐานะของพลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยทำอะไรไปบ้างไม่ได้ทำอะไรไปบ้าง สิ่งที่ประชาชนเห็นแล้วว่าท่านทำเนี่ยนะก็คือหนึ่ง การลดราคาค่าโดยสาร บี อาร์ ที บี อาร์ ที ท่านผู้ชมรู้จักไหมฮะ บี อาร์ ที มันวิ่งวิ่งอยู่แถวสาทรด้วยนะ คนบ้านผมไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะคุณไปลดราคาเขาเนี่ยแล้วมันวิ่งอยู่สั้นๆนะแล้วก็ประกาศโอ้ยลดแล้ว ผมก็ทำได้ผมเป็นผู้ว่า ก็มันเป็นรถของกทมมันขาดทุนนะคุณขาดทุนสิบบาทคุณขาดทุนเพิ่มอีกสิบห้าบาท แล้วคุณก็ไปเอาเงินตรงอื่นมาโปะ อ่ะใครก็ทำได้ถูกไหมฮะแล้วคุณคุยต่ออีกนะบอกว่า บี ที เอส เนี่ย ลดแล้วคือลดจากที่ผมบอกฮะจากสะพานสาทรข้ามไปฝั่งธน จากอ่อนนุชวิ่งไปสมุทรปราการแบริ่งนิดนึงอ่ะอันนั้นส่วนต่อขยายของกทมทำที่เหลือข้างในนี่บริษัท บี ที เอส ทำหมดนะฮะ ขึ้นราคา แล้วผมถามว่าใครบ้างที่มันขึ้นรถจากหมอชิดไปสยามสแควร์ แล้วมันไม่วิ่งต่อไปแบริ่ง ส่วนใหญ่บ้านอยู่แบริ่งก็ต้องวิ่งต่อไปแต่ก็มาเจอราคาเต็มๆคุณลดตรงนั้นแต่มาขึ้นตรงนี้สุดท้ายก็เท่าเดิมไอ้กล้องวงจรปิดนี่ก็อีก ไอ้กล้องดัมมี่เนี่ย แม่ผมรู้จักแต่เวลาตีโง่นะเพิ่งมารู้จักไอ้ดัมมี่ตอนกล้องเลยท่านผู้ชมครับ นะฮะ ขณะเดียวกันครับ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีการประชุมเชิงปฏิบัติการนะฮะของสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทยภายใต้มูลนิธิควงอภัยวงศ์ สนับสนุนจากกทมนะฮะโดยเครือข่ายฟิวเจอร์อันเบอร์อะไรของเขาเนี่ยรวมความคิดเห็นซึ่งมาจากผู้บริหารกทมมาจากผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการสถาปนิกภาคธุรกิจ ผู้บริหารท้องถิ่นอาสาสมัครห้าประเด็นครับหนึ่ง ย่านเมืองเก่าชีวิตใหม่ตกลงจะเป็นไงฮะ สองเครือข่ายพื้นที่เมืองสีเขียว นะสามการจัดการพื้นที่ทางเท้าให้มีประสิทธิภาพ สี่ย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ห้ากองทุนมูลนิธิสิ่งแวดล้อมชุมชน สุดท้ายปลายทางแล้วนะครับตกลง ทำอะไรบ้างไหมฮะ ทางเท้าเนี่ยไปทำแถวบ้านผมหน่อยเถอะเขาต้องการ ไอ้กรุงเทพชั้นในเนี่ยเดี๋ยวเรียงกระเบื้องไม่ตรงก็รื้อออกใส่ใหม่ไอ้ต้นไม้ต้นนี้ว่าไม่สวยก็รื้อออกใส่ใหม่ อยู่แค่นี้ แล้วยังไงกทมทำได้แค่นี้เหรอครับ สุดยอด ไปดูต่อท่านผู้ชมครับเรื่องของสวนดุสิตโพลนะฮะเขาก็ไปสำรวจ เรื่องดีๆสิบเรื่องครับที่ประเทศไทยได้รับจากรัฐบาลพณท่านนายกยิ่งลักษณ์ที่มาเป็นรัฐบาลในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ เรื่องแรกครับอันดับที่หนึ่งครับในหลวงพระอาการดีขึ้นประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีในการเสด็จพระราชดำเนินในที่ต่างๆได้ถึง เก้าสิบหกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมก็รักในหลวงและเราก็อยู่กับพระองค์ท่านมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะพวกนี้ชอบด่าครับโอ้ยฉันรักมากกว่า ยังไงอ่ะรักรักมากกว่ารักน้อยคือยังไงไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนแหละครับ เห็นพระองค์ท่านมีร่างกายแข็งแรงมีเสด็จพระราชดำเนินไปโน่นไปนี่ได้เนี่ยเราก็มีความสุข ผมเนี่ยใส่เสื้อเหลืองมาตลอดหลังๆไม่ใส่ก็เพราะไอ้พวกพันธมิตรเนี่ยแหละ แต่ยังรักจงรักภักดียังรักในหลวงเหมือนเดิม แต่ไอ้พวกนี้ทำให้เสื้อแบบกลายเป็นการเมืองไปไงเราก็ไม่ใส่ไปเดี๋ยวก็หาว่าอย่างง้นอย่างนี้อีก น่าเบื่อนะหลังๆมาใส่สีชมพูเอาอีกไอ้พวกนี้เอาอีกละจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอีกละ อีกหน่อยที่บ้านนี้ลำบากมากเลยเปิดตู้เสื้อผ้าหาเสื้อใส่เนี่ยนะ อันดับสองครับหน้าที่การงานดีขึ้น นะที่ประชาชนนั้นได้รับนะฮะจากผลของสวนดุสิตโพลเข้าไปถามประชาชนเนี่ยนะ หน้าที่การงานดีขึ้นเงินเดือนค่าจ้างเพิ่มขึ้นประชาชนมีงานทำถึง แปดสิบสี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่สุดยอดนะท่านผู้ชมครับถ้าเป็นภาษา บริหารประเทศเขาบอกว่าโคตระสุดยอด คือคนตกงานน้อยลงอ่ะ นี่คนมีงานทำแปดสิบสี่หมายความว่ามีคนตกงานอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าธรรมดานะ ในประเทศที่แบบเฮงซวยแซงกระบวยเนี่ยท่านผู้ชมครับคนตกงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือเดินสวนคนหนึ่งเนี่ยอีกคนหนึ่งตกงานอ่ะ เมื่อตกงานเกิดอะไรขึ้นครับอาชญากรรมค้าขายก็ไม่ดีก็คนไม่มีงานทำจะไปกินข้าวอะไรสั่งกะเพราไก่ก็สั่งแต่กะเพราไก่ไข่ดาวไม่เอาอ่ะถูกไหมตอนนี้มีสตางค์ก็สั่งกะเพราไก่ไข่ดาวเออมีไตเนี่ยก็ต้มจืดมาวางอีกสักหน่อยซดน้ำนะจะกินน้ำเปล่าแบบน้ำขวดพลาสติกขวดละห้าบาทสิบบาทก็ไม่เอาก็กินน้ำในกระติกของเจ้าของร้านเขา ถูกไหมฮะถ้ามีสตางค์ก็สั่งโค้กสั่งโน่นสั่งนี่นี่ก็เป็นวิธีการปกติของสังคม อันดับสามครับ สถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้นการชุมนุมต่างๆรุนแรงน้อยลงการเมืองก็ลดลงอันดับสามนะฮะประชาชนเตรียมดูวันที่สี่นะฮะม็อบอพสพวก ป๋าแก่ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะอยู่บ้านกลัวเหงาไงเบื่อเลี้ยงหลานเคยเป็นทหารนี่ใหญ่โตมีแต่คนตะเบะ พอเกษียณหน่อยก็เครียดนะฮะก็เลยขับไล่ทักษิณดีกว่าพวกนี้ก็ว่างนะครับ อันดับสี่ครับประชาชนบอกว่าได้รับสิ่งดีๆก็คือภาครัฐให้ความสำคัญและสนับสนุนด้านการศึกษา นะฮะแล้วก็เน้นการพัฒนาเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอันดับห้าครับมีโอกาสได้เรียนรู้และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสมัยใหม่ในรูปแบบต่างๆเช่นแท็บเล็ตนะครับ Wi-Fi ฟรีซึ่งรัฐบาลก็ทำได้ <coughs> เกือบครึ่งประเทศแล้วในขณะนี้เนี่ยนะรัฐมนตรี ไอ ซี ที นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพก็ยืนยันกับผมนะแล้วก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้เนี่ยท่านใดมีโทรศัพท์มือถือ ลองคลิกเข้าไปในไอคอนของท่านนะฮะก็คือเปิด Wi-Fi เนี่ยแล้วลอง search หามันจะขึ้น Wi-Fi ฟรี ไอ ซี ที เข้ามา ท่านก็แค่ลงทะเบียนเท่านั้นเองนะครับแล้วไปตรงไหนมันก็ automatic คือเข้าได้แล้วนะ ไม่ใช่ต้องไปรอตามห้างตามร้านแล้วเที่ยวไปถาม password password อะไรพี่ ไม่จำเป็นนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครและหัวเมืองใหญ่ๆหลายจังหวัด ท่านแค่ search หา Wi-Fi ไอ ซี ที แล้วก็คีย์บัตรประชาชนเลขของท่านเข้าไป พอท่านไป ปิดเครื่องแล้วเปิดมาใหม่มันจะลิงก์ automatic แล้วนะครับ ทำซะเถอะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปถาม password ให้มันวุ่นวายและความเร็วสูงด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคนไทยก็ช่วยกันเข้าไปหน่อยครับผมที่เข้าประจำเลยเนี่ยฟรีนะครับ อันดับหกครับการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ทันเหตุการณ์สามารถนำมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตให้กับประชาชนได้โทรทัศน์ของรัฐนะฮะเช่นช่องเก้าผมว่าดีนะรายการดีๆเยอะนะครับช่องเก้าอสมทผู้บริหารก็เจ๋งเป้ง อะไรอะผอ.อนเนกอนเนกอะไรเนี่ยนะฮะก็ถือว่าคึกคักนะครับช่องสิบเอ็ดก็น่าดูเพิ่มขึ้นแต่ที่ไม่ดูเลยตอนนี้ก็คือไทย พี บี เอส เสียดายตังค์ว่ะเอาพูดตรงๆแบบหยาบๆว่ะ ท่านรู้ไหมฮะทุกวันนี้ท่านผู้ชมที่ดูรายการผมอยู่เนี่ยท่านจ่ายเงินให้กับไทย พี บี เอส เนี่ยนะฮะทีวีไทยเนี่ยปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนะ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทให้พวกเขาเหล่ากอทั้งหลายแหล่เนี่ยนะไปทำรายการซึ่งคนดูหรือไม่ก็ไม่รู้เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีอ่ะก็เฉลี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะเงินประมาณร้อยกว่าล้านบาทใช้เงินกันเป็นเดือนเดือนร้อยกว่าล้านบาทนะ แล้วโฆษณาก็ไม่มีไม่ต้องหารายได้อะไรค่าสัมปทานก็ไม่ต้องส่งรัฐอะไรก็ไม่เสียเลย ทีวีเทวดา จริงๆ ท่านผู้ชมนึกออกไหมทีวีเทวดา ช่องสามเนี่ยเขายังต้องเสียค่าสัมปทานให้กับอสมท ช่องห้ากองทัพบก ก็ต้องมีต้นทุนในการผลิต ช่องเก้าก็ของรัฐ ก็มีต้นทุนในการผลิตมีเงินดงเงินเดือนมีต้องหารายได้เข้ามามีโฆษณามีรายการ เอ โอ เอ เอฟ เดอะสตงสตาร์อะไรก็ว่ากันไปช่องเจ็ด <coughs> ก็เหมือนกันช่องสิบเอ็ดก็เหมือนกันแต่ไทย พี บี เอส เนี่ย เอามานั่งทำไปเนี่ยทุกวันเนี่ยเคยดูหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ารับเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี ท่านผู้ชมครับ บ้าไปแล้วประเทศนี้มันจะรวยอะไรกันนักกันหนาอยู่ดีๆก็อ้าวพวกเองไปทำโทรทัศน์นะฟรี สัญญาค่าเช่าช่องก็ไม่ต้องไทยคมก็ไม่ต้องเสียค่าโน่นค่านั่นฟรีหมดเอาเงินไป หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาททำสักกระเบือออกมาให้ดูกูก็ดู อย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ย เห็นแล้วหงุดหงิด นะแล้วตัวนี้ท่านดูบ้างไหมล่ะเดี๋ยวนี้ผมกดเลยตลอดเลยนะสมัยก่อนเราดูสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดแล้วก็ ไอ ที วี ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราก็ดูแค่นี้สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ไทย พี บี เอส ไม่รู้ไปเปิดเจอรายการอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทต่อมาครับ อันดับเจ็ดนะฮะชื่นชอบรัฐบาลตรงที่ว่ามีระบบขนส่งการคมนาคมที่ดีขึ้นและทันสมัยมากขึ้นแน่นอนครับ รัฐบาลอภิสิทธิ์จะทำเป็นหรือเปล่า ทำเป็นหรือเปล่านี่รัฐบาลยิ่งลักษณ์อนุมัติรถไฟฟ้าสิบสายในกรุงเทพมหานครบ้านผมนี่ตื่นเต้น สมัยเด็กๆนี่นั่งเรือหางยาวนะเด็กกรุงเทพเนี่ยเด็กเทพไม่ได้แต่นั่งเรือหางยาว นะรถเมล์บ้านผมแต่ก่อนมีสองสายสายเก้าสิบห้ากับสายยี่สิบหกวิ่งมินบุรีมหานาคเก้าสิบห้าก็วิ่ง มินบุรีไปบางกะปิรามคำแหงอะไรเนี่ยนั่นแค่นี้ วันดีคืนดีผมก็ต้องนั่งรถฉะเชิงเทรามาเรียนเนี่ยเรียนอยู่ในเมืองเนี่ย นี่จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปแล้วอุ้ยไฮโซ นะนานๆจะมีทีและการคมนาคมก็ดีขึ้นนะครับรัฐบาลแม้ว่าจะมีรถเยอะหน่อยแต่มันก็ไหลลื่นไปนะความถ้า <coughs> ขออภัยครับทางข้ามแยกก็โฟลนะ เสียอย่างเดียวครับนิสัยคนไทยไม่ค่อยระเบียบ ไม่ค่อยขับรถทุเรศอะไม่รู้นะผมเนี่ยอดทนมากเลยนะบางทีแบบขับรถต่อๆอยู่นะแบบใจเรานะอยากจะแซงไปไปอย่างเงี้ย ถนนแถวบ้านผมเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นเลนสวนกันเนี่ยนะฮะท่านนึกออกไหมฮะแต่เป็นสองเลนสองเลน วันดีคือดีเนี่ยเราก็อยู่เลนขวาเพื่อจะเตรียมเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีรถที่แบบกินเลนไปอีกเลนนึงแล้วก็ไปจอดอย่างเงี้ย เราก็นึกในใจ ใครอนุญาตให้ ขึ้นมาวะเนี่ย แล้วเราต่อคิวกว่าเราจะไปเจอไฟแดงสามครั้งแล้วนะไฟแดงดึกดึกจนกระทั่งมาอยู่คันหน้าไอ้ที่มาขวาเลยครับปะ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 ติ ไอ้รถที่จะมาก็อ้าวไม่สะดวกอีกก็เพราะวิ่งเหลือเลนเดียว เอ้ยคนเราแปลกนะ ไอ้พวกนี้แปลก และพวกที่ขับรถอยู่นี่แล้วมีปัญหามากที่สุดคือไม่รู้จักกฎกฎจราจรป้ายสัญลักษณ์ ทางม้าลายวางอยู่มันก็ขับรถไปขวางให้คนเดินข้ามถนนซึ่งร้อนตับแตกอยู่แล้วก็ต้องเดินหลบมันอ่ะ มันก็เห็นอยู่ทางม้าลายอ่ะมันจะเว้นวรรคให้เขาหน่อยไม่ได้ยังไงวะเนี่ย ท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะ ผมนี่ไม่ได้เลยนะทางม้าลายนะผมต้องหยุดก่อนนะ คนเดินเขาก็ร้อนอยู่แล้วบนถนนกว่าเขาจะเดินข้ามก็ให้เขาเดินอย่างสะดวกหน่อยไอ้นี่จอดทับทางม้าลาย คือไอ้เส้นไหนก็แล้วแต่ที่เขากำหนดไว้กูจะล้ำกูจะทับมันตลอดนี่คือปัญหาของกรุงเทพ คนพวกนี้แปลกนะ อยากจะจอดมันก็จอดนะบางทีรถวิ่งไปทางนี้ไอ้ทางนู้นมาทางนู้นไม่มีจอดมันเอาหัวเสียบไปจอดฝั่งนี้เลย โอ้ปวดหัวจับเยอะๆหน่อยนะฮะองค์การอะไรต่างๆวันก่อนเขาด่าประเทศไทยอยู่ว่าระเบียบไม่ค่อยมีจอดรถ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันดับแปดครับประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้น นะอันนี้ก็เวทีเยอะแล้วกันนะครับไม่ว่ากันอันดับเก้าครับยังไม่มีภัยธรรมชาติที่รุนแรงที่ประชาชนพอใจนะโดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วมใหญ่ คือรัฐบาลต้องดูแลแล้วล่ะโครงการนี้อย่าไปคัดค้านกันมากเลยทำไปเถอะแล้วท่านก็ไปตรวจสอบถ่วงดุลใช้เงินมันคุ้มค่าไหมมีทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่นะฮะอันดับสิบครับมีวันหยุดยาวได้ทำบุญตักบาตรแหมสัปดาห์ที่ผ่านมาหยุดกันเนียนเลยนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเบิ้ลอีกวันพุธอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับอ้าวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับไปดูเรื่องของกลุ่มหน้ากากขาวครับไปทำร้ายตำรวจตำรวจก็อุตส่าห์ไม่มีปืนนะมีแต่โล่กับกระบองก็ยังเตะเข้าไปผ่าหมาก โอ้โหจุกนะเตะผ่าหมากนะ ไม่อยากจะนึกเลย <laughs> เดี๋ยวกลับมาครับพักกันช่วงหนึ่งและท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ฟังรายการของเรานะฮะขอบคุณนะครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อกับดับเครื่องชนในช่วงหน้าครับ